สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สถานการณ์โลกในขณะนี้นะครับพบเห็นมีแต่ความตึงเครียดไปทั่วเลยนะความตึงเครียดนะครับทั้งทางเศรษฐกิจการเงิน นะแล้วก็ทางสงครามนะ การค้าภาษีศุลกากรนำเข้าของสหรัฐนะครั้งประวัติการณ์นะครับในรอบ100 ปีเนี่ย แล้วก็นะความตึงเครียดนะครับจากความขัดแย้งนะใน เขาเรียกว่าความไม่ลงรอยกัน นะครับในอำนาจนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะหลายจุดนะทั้งในโซนของยุโรปแล้วก็ในโซนของตะวันออกกลาง ในขณะที่นะทุกฝ่ายก็พูดกันนะแต่ว่าเรื่องของการพูดคุยสันติภาพนะครับการหยุดยิงพักรบนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายเองเนี่ยนะครับนะของมหาอำนาจโลกก็กำลังเตรียมตัวสงครามไปด้วยนะครับมีการสะสมอาวุธนะพัฒนาอาวุธซ้อมรบร่วมกันนะทำไมมันจึงเป็นเช่นนี้นะครับ นะเราเคยสงสัยกันหรือเปล่านะ ปากบอกว่าต้องการสันติภาพนะแต่ทุกฝ่ายนะเตรียมตัวสงครามนะเหมือนดังคำโบราณกล่าวไว้ว่านะครับ ถ้าคุณต้องการสันติภาพนะจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะครับสำหรับสงคราม เรามาดูนะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ สาเหตุแท้จริงแล้วนะครับมันมาจากความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนั่นเอง นะความไม่เชื่อถือในคำพูดซึ่งกันและกันของทุกฝ่าย ซึ่งมาจากนะเรื่องของศีลธรรมของผู้นำ นะศีลและสัจจะนะของผู้นำซึ่งดูแล้วนะครับนะมันไม่มีหรือเปล่านะหรือว่าหาได้ยากหรือเปล่านะครับในผู้นำในยุคสมัยนี้ นะมันจึงมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับ ที่อาจจะนะเรียกว่าพร้อม นะการหักหลังกันได้เสมอ ถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่ง นะอ่อนแอนะครับ นั่นจึงเป็นที่มานะของทุกฝ่ายมหาอำนาจโลกเนี่ยเตรียมตัวสงครามทั้งที่นะครับปากเนี่ยก็บอกว่าต้องการสันติภาพ นะ เพราะสิ่งนี้นะอาจเป็นไปได้นะครับ นะหลังบิ๊กวอร์หรือสงครามใหญ่ระเบิดขึ้นแล้ว ระเบิดขึ้นก่อนนะครับเหมือนเช่นในอดีตนะที่ประวัติศาสตร์นะมักเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเสมอๆใช่หรือไม่นะครับ อย่างเช่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่1นะแล้วก็สงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ก่อนเกิดสงครามนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยแหละครับแล้วก็มีความขัดแย้งอย่างที่เราเห็นในขณะนี้แหละครับนะ สถานการณ์ในทุกวันนี้คล้ายมากนะครับก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2เนี่ย นะก็มีการคุยแบบนี้นะครับทุกคนต้องการสันติภาพแต่ทุกคนก็เตรียมพร้อมสำหรับสงครามแล้วก็มีความขัดแย้งเนี่ยแหละครับนะเกิดขึ้นและสุดท้ายก็ระเบิดขึ้นมาเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่1แล้วก็มหาสงครามโลกครั้งที่2 จึงมีคำกล่าวนี้นะครับว่าถ้าหากคุณต้องการสันติภาพนะครับ จงเตรียมตัวพร้อมนะสำหรับสงคราม ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนะครับในหน้าประวัติศาสตร์ของโลก แล้วก็บรรดานะผู้นำทั่วโลกทราบดีนะครับถึงสัญญาณของ Big War หรือสงครามใหญ่กำลังจะมา พวกเขาจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ นะเริ่มหาสมัครพรรคพวก นะเริ่มลงนามในสนธิสัญญาความร่วมมือทางการทหารต่างๆ ระหว่างกันนะครับ การร่วมนะซ้อมรบนะระหว่างกัน นะครับ แล้วก็การเป็นคู่หุ้นส่วนนะแบบครอบคลุมทุกด้านนะครับระหว่างกันนะทั้งทางเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ทางการทหาร นะเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับใน ด้านความมั่นคงนะที่จะได้รับนะการประกันจากมหาอำนาจแล้วก็จากกลุ่มนะพันธมิตรต่างๆของพวกเขานั่นเอง นะครับ ยิ่งเรามองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับนะมันคือสัญญาณว่า Big War นะครับหรือสงครามใหญ่เนี่ยกำลังจะมาใช่หรือไม่ ก็ตามที่เล่าให้ฟังนะถ้าย้อนดูประวัติศาสตร์ ก็ต้องบอกว่า สำหรับผมแล้วนะคำตอบคือใช่นะครับ ก็ทุกท่านก็พึงเตรียมตัวระมัดระวัง นะเก็บคองอเข่าไว้ดีนะบริหารจัดการทรัพย์สินให้ดีนะครับพยายามไม่อยู่ในภาวะ กบจำศีลนะครับนะก็ save ตัวเอง นะมีทรัพย์สินที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ตั้งสตินะมีปัญญาในการรับมือสถานการณ์นะซึ่งมันก็รวมถึงสภาวะของ Great Depression เนี่ยนะครับ ก็ขอให้ได้สติปัญญากันไป นะไม่รู้ว่าทุกท่านมองเห็นสัญญาณต่างๆหรือเปล่านะ แต่ผมบอกว่าสัญญาณสงครามใหญ่กำลังมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ